ข้อที่ 8 นะคะ ในการสอบของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายห้องหนึ่งพบว่ามีผู้สอบผ่านวิชาคณิตศาสตร์ 37 คน วิชาสังคมศึกษา 48 คน วิชาภาษาไทย 45 คน และมีผู้ที่สอบผ่านวิชาคณิตศาสตร์และสังคมศึกษา 15 คน ผู้ที่สอบผ่านวิชาสังคมศึกษาและภาษาไทยมี 13 คน ผู้ที่สอบผ่านวิชาคณิตศาสตร์และภาษาไทยมี 7 คน และมีผู้ที่สอบผ่านทั้ง 3 วิชา 5 คน จงหาจำนวนผู้ที่สอบผ่านอย่างน้อย 1 วิชา เราก็จะให้ U นะคะ แทน เซตของนักเรียน ชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายห้องหนึ่ง ต่อไปก็ A แทน เซตของนักเรียนที่สอบผ่านวิชาคณิตศาสตร์นะคะ วิชาคณิตศาสตร์ ต่อไปเราก็ให้ B แทน เซตของนักเรียนที่สอบผ่านวิชาสังคมศึกษา ต่อไป C แทน เซตของนักเรียนที่สอบผ่านวิชานี้นะคะ ภาษาไทย ต่อไปก็ให้ A intersect B นะคะ แทน เซตของนักเรียนที่สอบผ่านวิชาคณิตศาสตร์และก็สังคมศึกษานะคะ วิชาคณิตศาสตร์และสังคมศึกษา ต่อไป B intersect C แทน เซตของนักเรียนที่สอบผ่านวิชาสังคมศึกษาและภาษาไทยนะคะ สังคมศึกษาและภาษาไทย ต่อไป A intersect C นะคะ แทน เซตของนักเรียนที่สอบผ่านวิชาคณิตศาสตร์และภาษาไทยนะคะ คณิตศาสตร์ และภาษาไทย ต่อไปนะคะ A intersect B intersect C แทน เซตของนักเรียน ที่สอบผ่าน ทั้ง 3 วิชานะคะ เราก็จะได้ นี้นะคะ NA เท่ากับ 37 นะคะ ต่อไป NB ตรงนี้นะคะ ก็จะเท่ากับ 48 นะคะ ต่อไป NC ตรงนี้นะคะ ก็จะเท่ากับ 45 นะคะ ต่อไป N A intersect B ตรงนี้นะคะ ก็จะเท่ากับ 15 ต่อไป N B intersect C ตรงนี้นะคะ ก็จะเท่ากับ 13 ต่อไป N A intersect C ตรงนี้นะคะ ก็จะเท่ากับ 7 นะคะ แล้วก็ N A intersect B intersect C ตรงนี้นะคะ ก็จะเท่ากับ 5 นะคะ เราก็จะได้ เนื่องจากนักเรียน ที่สอบผ่านอย่างน้อย 1 วิชา คือ นักเรียนที่สอบผ่าน วิชาคณิตศาสตร์ หรือสอบผ่าน วิชาสังคมศึกษา หรือสอบผ่าน วิชาภาษาไทย ซึ่งก็คือ A union B union C นะคะ จากสูตร N A union B union C เท่ากับ NA บวก NB บวก NC ลบ N A intersect B ลบ n B intersect C ลบ n A intersect C บวก n A intersect B intersect C นะคะ แล้วก็แทนค่านะคะ NA 37 บวก NB 48 บวก NC 45 ต่อไปก็ลบ NA intersect B ลบ NB intersect C ลบ NA intersect C และก็บวก NA intersect B intersect C เท่ากับ 5 นะคะ เราก็จะได้เท่ากับ 100 นะคะ